บ่แม่นเพิ่นมาบนไว้ติเจ๊
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง กับผม Winya พาเที่ยวนะครับ ได้ มื้อนี้ ต่อเนื่องจาก ทะเลบัวแดงนะครับเนาะทะเลบัวแดง บาดนี้ก็เลยแวะกินข้าวนะครับอยู่ ใกล้ๆทะเลบัวแดงครับอยู่ใกล้ๆกันนะติดกันนั่นน่ะ เพิ่นบอกว่าให้ไปไหว้ขอพรหลวงพ่อวัดอยู่ใกล้ๆอีกครับอยู่ใกล้ทะเลบัวแดงนะครับ ครับเนี่ย ครับนี่ ครับ เพิ่นว่าศักดิ์สิทธิ์ขนาดพี่น้อง ผู้ใด มาขอพรหยังก็ได้ลักษณะเนาะครับเพิ่นบอกได้นี่เป็นคำบอกของแม่ค้าเนาะ คน ยืมเงินยืมทองไปสิแม่ครับ บ่คืนบ่หยังสิมาบนมาไหว้เพิ่นสิแม่ครับ เป็นพระพุทธรูปเด้อครับเด้อเป็นพระพุทธรูปเนาะ ครับก็ขอ เอาบุญมาฝากพี่น้องขอ ข่าวดีมาบอกพี่น้องเนาะเป็นจังไดแน่ไปเบิ่งพี่น้องวัดอีหยังเนาะเดี๋ยวครับ เดี๋ยวพี่ญาติอยากไปเบิ่งกันเนาะ เบิ่งตำนานของเพิ่นนะครับเนาะตำนานเพิ่นกันเนาะ ตำนานพระธาตุเทพจินดา บ้านเดี่ยมนะครับเนาะนี่ เห็นไหมครับ พระเทพจินดาบ้านเดี่ยมนี่เห็นไหมเป็นพุทธสถานมา ปนามาตั้งแต่โบราณกาลเนาะ บริเวณอันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นี่ครับข้อในวิทยาอ่านยาวเนาะเนาะ
ไม่ใช่แขกบ่จ้า
ว้า ครับเนาะนี่ ก็มีญาติโยมขึ้นไปขอพรเพิ่นว่าเนาะครับพี่น้อง อันนี้เป็นเรื่องเล่าว่าหันได้เขาเจ้าเล่าอยู่ที่ Winya กินส้มตำกันนะครับเนาะ ก็ เพิ่นไป เด็กน้อยที่ไปโรงพยาบาลไปคลอดอยู่โรงพยาบาล คลอดแล้วบ่ฟื้นไหมครับเพิ่นเว้าได้เป็นเรื่องเล่าเด้อครับได้บ่ฟื้นแล้วมาบนหลวงพ่อเนี่ยหลวงปู่นี่อยู่พระธาตุนี่ครับ แล้วฟื้นครับฟื้นขึ้นมาแล้วเด็กน้อยคนนั้นก็ได้คุย Winya ไปคุยนำอยู่หันไปเล่นนำอยู่นับครับเนาะ ว่าเป็นจังไดแน่นี่ครับเนาะพี่น้องเนาะ คันมีเวลามาเที่ยวทะเลบัวแดง บ้านเดี่ยมเนาะก็มาเบิ่งครับขึ้นมาไหว้ขอพรเพิ่นเนาะครับ ว่าศักดิ์สิทธิ์อีหลีเด้อสาธุสาธุเด้อลูกได้มาไหว้มื้อนี้ก็ เอ้าเบิ่งครับบ้านเดี่ยมบ้านเดี่ยมเนาะบ้านเดี่ยมเด้อพี่น้องเนาะ วัดอีหยังที่ไปเบิ่งวัดกันเนาะเป็นวัดหยังเนาะนี่ โบสถ์ครับเป็นโบสถ์ครับกับเจดีย์อยู่คู่กันนะครับพี่น้อง ส่วนมากก็สิเจดีย์อยู่ส่วนเจดีย์ โบสถ์สิ เฉพาะโบสถ์เนาะสิเนาะ แต่มื้อนี้ มาเห็นโบสถ์กับเจดีย์นี่ติดกันนี่ครับติดกันนะครับก็มีคนมาขอพรอยู่เห็นบ่ มาขอพรอยู่เทิงกันบ่ เนาะ ครับลองเบิ่งเขาเจ้าว่าเนาะ กระซิบเบาๆได้อพี่น้อง ผู้ใดมาขอ ลูก ลูกมีลูกยากมาขอครับ ได้คันว่านะครับได้ ร้านส้มตำบ่ฟังนะครับเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์ว่าซั่นว่าศักดิ์สิทธิ์อีหลีครับ ครับกะพิจารณาญาณเนาะครับพิจารณาญาณหรือว่า วิจารณญาณเนาะก็ในการ ชมและฟังนะครับว่าเป็นยังไงแน่เนาะก็คือเขาจะเว้ามานะครับเอาไปเบิ่งวัดเพิ่นนี่ประตูวัดเพิ่นอยู่นี่ นะครับ ประตูวัดเพิ่นอยู่นี่ หงเหินเป็นบ่ นี่ ชื่อวัดชื่อหยังเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ คุณพ่อ บ่อ่านชื่อเพิ่นก็แล้วกันเนาะ เบิ่งในคลิปเพิ่นกันเนาะผู้เพิ่นสร้างเนาะ ส้มเบิ่งเนาะ อุทิศแด่คุณแม่เลี่ยมคุณแม่น้อยนะครับเอาไปเดี๋ยว Winya มาเบิ่งป้ายกันเนาะชื่อวัดบ้าน ชื่อวัดเพิ่นชื่อหยังเนาะ วัดมหาธาตุเทพจินดาพี่น้อง นี่เห็นปะ วัดมหาธาตุเทพจินดา บ้านเดี่ยมนะครับเนาะ นี่ครับสาธุสาธุเด้อพี่น้องเนาะ ครับลองเข้าไปเบิ่งพี่น้องเนาะ เป็นจังได คำ เพิ่นเว้าลานส้มตำเว้าเนาะ ลานส้มตำเว้า คนที่ว่า คนนั้น เพิ่นคงบ่ตัวดอกครับ เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ไต้หวันอยู่เกาหลี เกาหลีก็คนโกงเงินนะบ่ คือยืมไปแล้วนะยืมไปหลายหลายแสนแล้วก็บ่คืนนะครับ ก็เลย กลับมาประเทศไทยแต่คิดว่า เงินที่เขายืมไปบ่ได้แล้วนะครับเนาะ แต่ว่าพ่อมาไหว้หลวงพ่อมาบนหลวงพ่อไว้นี่ นะครับบนหลวงพ่อไว้ ว่าขอให้ได้เงินคืนแน่เฮ็ดในสิได้นะ ไอ้ผู้เจ้าของเงินที่โดนยืมไปก็คิดว่าบ่ได้แล้วเบิดสิทธิ์แล้วสิได้นะครับเนาะ ก็ มาไหว้ขอพรแล้วอยู่ๆวันดีคืนดีคนนั้นเขาโอนเงินมาให้เลยครับโอนขอบัญชีโอนเงินมาให้เลยโดยที่บ่คาดคิดบ่คาดฝันว่าสิได้นะครับเนาะนี่ ครับเนาะ ครับ กา น่าเชื่อนะครับนานนะพี่น้อง น่าพิศวงเนาะน่าพิศวงที่เพิ่นเว้าเนาะ บ้านนี้ งวดที่ผ่านมานะครับ กะ ฝันเห็น ว่ามีเลขอยู่ทึ่งองค์พระธาตุนี่ นะครับเนาะ30หรือ03นี่แหละเห็นอยู่นี่ก็ได้ครับได้ก็ได้เงิน หลายหมื่นบาทนะครับ หลายหมื่นบาทนะครับนะ ครับ พี่น้องลองมึงเนาะ ย่าเห็นแล้วก็โอ้ขนลุกขนลุกครับพี่น้อง ซื้อถึงเนาะได้ขึ้นไปเบิ่งเบิ่งเนาะมีอย่างแน่เนาะ ขึ้นเบิ่งพี่น้องขึ้นเบิ่ง ครับขึ้นมาเลยครับเลือกขึ้น จากเพื่อนขึ้นมานะครับสกินเป็นลักษณะสิ ครับโอ้มีขั้นไดครับขั้นไดขึ้นขั้นไดนี่ครับเป็น ขั้นไดขึ้นมาอีกสั้น มีอีกสั้นนะครับเนาะขึ้นมา
อันนี้อันเดียว
นี่อย่างพี่ไปอย่างครับเดี๋ยวอ่านมึง โอ้ครับ น้ำซื้อ เพิ่นบริจาคกันได้บ่นะครับเนาะ เราขึ้นไปเบิ่งกันครับเนาะ
ของน้อย
โอ้ โอ้
ขออนุญาตปูเด้ออะไรแบบนี้ค่ะ
ครับครับ นี่ครับขออนุญาตหลวงปู่เด้อปู่ขออนุญาตถ่าย ให้ประชาชนได้ชม น้ำแน่นะครับนะเอามาชมบารมีหลวงพ่อครับ
บารมีของปู่
ครับนี่ครับ
ผู้ใดได้เห็นก็เรื่องเป็น
เป็นพระรูปทรงแบบนี้นะครับ
ไปได้เห็นก็มีโชคมีลาภมีบุญ
ครับ ขอให้ ยอดวิวทะลุหลักหลายหลายล้านเด้อปู่เด้อ ครับเห็น YouTube ก็ได้นะครับ นี่คำ บูชาเพิ่นนี่นะครับเนาะ ครับนี่ครับ ครับมีทางขึ้นสองทางครับพี่น้อง ทางขึ้นฝั่งนี้ก็มี นะครับขึ้นฝั่งนี้ก็มา ขึ้นมานี่นะครับเนาะ นี่ครับมีปีทองอย่างเดียว ครับเนาะ นะครับเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไหว้นะครับขออนุญาตไหว้หลวงพ่อนะครับเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแห้งเนาะขอให้ FC ขึ้นละติดตามกับอยู่ดีมีแห้งทุกคนนะครับเนาะเดี๋ยวขออนุญาต ขอไหว้พระขอพรท่านหนึ่งนะครับเนาะ ครับ Winya ขอพรไปแล้วนะครับเนาะ ภาพเป็นทรง ครับเป็นทรงจังไหนพี่น้องก็เบิ่งตามภาพเนาะครับผม ขออนุญาตติ้งปู่เด้อขอให้ลูกเดินทางไปในขอให้ปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงขออนุญาต ถ่ายใกล้ๆเด้อปู่เด้อให้ คนประชาชนหรือย่อมชมยมชมหลวงพ่อเนี่ยครับครับ นี่ ครับผมสาธุสาธุสาธุ ครับ Winya ไหว้เพิ่นนะขอพรนะเด้อพี่น้องให้ ขอพรแล้ว ก็ขอสมมุ่งมั่นปรารถนา FC ผู้ที่ตามก็ขอให้ได้บุญได้กุศลนำกันเด้อเนาะครับเนาะครับผมขอให้สุขภาพแข็งแรงปีใหม่นี่ก็ ขอให้ครอบครัวมีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคนน่ะนะครับเนาะครับมีหยังข้างหน้า Winya อีกเนาะบัด มี คนขูดหยังเนาะขอหยังนะครับเนาะ นี่ ครับนี่ต้นมะขามใหญ่เด้อบัด นะครับเนาะนี่ เบิ่ง ต้นมะขามเก่าแก่ต้นโพเก่าแก่เบิ่งดูเหลือแต่ต่อพี่น้องเบิ่งดู เอาแปลกใจจังว่าต้นโพต้นนั้น ตายแล้วคืองอกได้พี่น้องได้ค่อยพิจารณาเบิ่งเนาะ ครับผมครับผม นั่นแหละปู่เด้อสาธุเด้อปู่เด้ออนุญาตถ่ายเด้อปู่เด้อ ลูกขอ
ปูยิ้มให้ ปูยิ้มให้แค่ไหวแล้ว
ครับ หด เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ
อันนี้เป็นประวัติของเพิ่น
เขต หวงห้ามมี มาตั้งแต่เมื่อครั้งโบราณนะครับเราโอ้ครับมาอ่านเบิ่งพี่น้องอ่านเบิ่ง หลายร้อยปี นะครับ ปู่เนาะ ต้นขามตัวนี้หลายร้อยปีพี่น้อง มาเบิ่งนำกันไป มีเป็นตะมนต์ขังนะมนต์ขังเนาะ เห็นบ่ เงาขามเงาบอกนี่ ล้มลงไปแล้วนี่ครับ บักขามต้นนี่เอาพี่น้องสังเกตดีๆนี่หากต้นขามอยู่ทางพี่เด้อ หากต้นขาม อยู่พี่เด้โค่นลงทั้งปุ่นแล้วขึ้นต้นอีกนะครับเนาะสังเกตบ่ ล้มแล้วลุกได้พี่น้อง ลุกล้มแล้วขึ้นได้เห็นบ่
ขึ้นมาโหลด
นี่
ลูกหลานตาบ่ดี
นี่พี่น้อง
เรียกกันอยู่ด้วย
น่าศรัทธาน่าเลื่อมใสนะครับเนาะ
คือบ่เห็นเนาะ มันเป็นตัวแดงจริงๆเห็นมาโหลดเด้อปูเสียเลยค่ะน้ามาเจอข้าฝาเสียเลย
มาไปเสือบ่
เดี๋ยว
หลายร้อยปีนะครับเนาะ ต้นโพต้นนี้พี่น้อง ก็แปลก ต้นโพจริงๆถ้าตายแล้วเนี่ยเนาะ ต้นโพถ้าตายแล้วเป็นยังจังมีต้นขึ้นมาได้อีก เห็นบ่พี่น้องนี่ ก็แปลกเลยปกติต้นโพถ้าตายแล้วก็บ่ขึ้นใหม่เด้อันนี้ขึ้นมาจังไดเนาะครับ ที่ขึ้นไปหันบ่แม่นแตกออกต้นนี่ครับขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาใหม่จากหากเลยครับเนี่ยขึ้นมาใหม่เห็นบ่เนี่ยขึ้นจากนี่ ขึ้นจากดินขึ้นมาเห็นบ่ครับ โอบโอบโอบขึ้นมาเนี่ยมาขึ้นเป็นต้นอยู่นี่ เห็นบ่ครับ อยู่หน้าโบสถ์วัดเด้อยู่หน้าโบสถ์เพิ่นนี่ครับนี่เห็นบ่ นี่ต้นขามใหญ่บางหันมันบ่นี่มีโบสถ์เพิ่นอยู่นี่ เห็นบ่ครับพี่น้องโบสถ์เพิ่นอยู่นี่เด้นี่ครับนี่ เห็นบ่ ครับโอ้ยเนาะน่าศรัทธาพี่น้องเอ้าจังซั่นล่ะแถบพี่น้องได้มีโอกาสมาเที่ยวทะเลบัวแดงนะครับเนาะเที่ยวทะเลบัวแดง นะครับเที่ยวทะเลบัวแดงแล้วก็มากินข้าวร้านส้มตำหรือมาเที่ยวแถวทะเลบัวแดงครับ นะ ก็แวะมาไหว้เด้อพี่น้อง จะมองข้ามส่วนมาก คนที่มาเที่ยวนี่เพิ่นสิมาเที่ยวเบิ่งทะเลบัวแดงอย่างเดียว ก็สิขี่รถกลับบ้านเลยนะครับ ตอนนี้ถ้า Winya บ่ได้มากินต้มบักหุ่งเนาะ กินตำบักหุ่งกับต้มปลาอยู่ร้านน่ะเนาะ เพิ่นบ่เว้าให้ฟังก็สิบ่ฮู้เด้ ก็สิกลับคือกันนี่นะครับเนาะ พอมาให้เพิ่นเว้าฟังแล้ว โอ้ อดศรัทธาเพิ่นบ่ได้เนาะ เนาะ ครับพี่น้องค่ะ จั่งซั้นละ คันพี่น้องก็มีโอกาสก็มานะครับนะ มาเบิ่งเนาะ มาไหว้เพิ่นเนาะ ขอพรเพิ่นเนาะครับผม ครับ มาไหว้ขอพรนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับ โอ้ สุดยอดดีเนาะ จั่งใดก็ลองเบิ่งพี่น้อง ด้วยความศรัทธา ด้วยความหยังเฮาก็มาเบิ่งนะครับเนาะ นี่ ไปเบิ่งประวัติอหย่างต่างๆ อยู่นี่ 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 ครับ ขอเชิญกราบไหว้ เห็นบ่นี่ ครับ เพิ่นเขียนไว้นี่ ขอเชิญกราบไหว้ 1413 ปี ป๊าด สวัสดีปีใหม่พี่น้อง นี่ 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 เพิ่นย่อภาพมาให้เห็นแล้วนี่ หลวงปู่มหาธาตุ ต้นมะขามอายุ 1,000 ปี พี่น้องเนี่ย เชื่อบ่ที่ Winya ถ่ายเบิ่งว่าหั่นนี่ เชื่อบ่เนี่ย เห็นบ่ ต้นมะขาม 1,000 ปี พี่น้อง เห็นบ่ ครับ นี่มาเบิ่ง มาเบิ่งครับ นี่ เห็นบ่ นี่เพิ่นพาไว้ ขอเชิญกราบไหว้นะครับ หลวงปู่มหาธาตุ 1413 ปี สวัสดีปีใหม่ เห็นบ่ เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย นะครับเนาะ นี่เห็นบ่ คันเฮาไปเที่ยวไส เฮาลองไปถามเบิ่งคนแถวนั้นนะครับเนาะพี่น้อง แถวละแวกตรงนั้นละ บริเวณใกล้ๆ ที่ท่องเที่ยว เฮาอาจสิมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีๆ ต่างๆ นะครับเนาะ อยู่แถวนั้น เพราะเฮาบ่ฮู้เนาะ บ่ได้ ส่วนมากบ่ได้ถาม มันก็มีที่เที่ยวซื่อกลับบ้านเนาะ มาเห็นแล้วก็ โอ้ย ไปปลื้มครับ ปลื้ม ปลื้ม ปลื้มเนาะ เอาพี่น้อง มันสิยาวซะเนาะพี่น้อง ถ้าพี่น้องมีโอกาสได้แวะมาเที่ยวทะเลบัวแดงก็แวะมาไหว้ขอพรหลวงปู่เด้อครับเนาะ พระธาตุนะ หลวงปู่มหาธาตุเด้อครับเด้อ นะครับ 1,000 กว่าปีนะครับเด้อ นะครับ เอาซะนะครับพี่น้องเนาะ ขอบอกข่าวดีพี่น้องเด้อ บอกบุญพี่น้องนะครับนะ จั่งใดก็ คันมีโอกาสก็มาไหว้ขอพรเพิ่นเด้อครับเด้อ จั่งที่จะบอกฟังตอนแรกกันนะ ที่ Winya คันกินข้าวร้านเพิ่นสิกินแล้วบ่เว้าบ่ถามก็บ่ฮู้นะครับเนาะ Winya ถาม เป็นคนถามเนาะครับ มันก็เลยเพิ่นเลยเว้าฟังนะครับ ก็ดีอยู่เนาะ เอาซั่นแหละพี่น้อง Winya ก็ขอขอบคุณขอบคุณที่ติดตามเนาะ แล้วก็มีหยังดีๆ ให้เอฟซีทราบนะครับเนาะ ครับผม เอามันสิยาวพี่น้องก็ขอให้ได้มาเที่ยวกับมาไหว้นะครับเด้อครับ คลิปนี้สิมีประโยชน์หรือว่าได้ฮู้ต่างๆ ก็ขอบคุณ กดไลค์กดแชร์ Winya นะครับเด้อ คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับนะครับเนาะ คลิปหน้าติดตามเบิ่งว่า Winya จะพาไปเที่ยวไสนะครับเนาะ สวัสดีครับ